สวัสดีครับ อิง สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหนูนึ่งมาม่า มื้อนี้ได้สิมาเฮ็ดเบิ่งนี่ครับ วัตถุดิบหลักคือหนูครับ ภาษาอังกฤษเอิ้นดอร์ นี่ แล้วก็นี่ครับ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ต้องเอาสีเหลือง สีเหลืองครับ นี่สีเหลืองแบบนี้นี่ หันเอารสอื่นบ่ได้ มันสิผิดสูตรทันที มาครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เติมยาก่อน เติมยาก่อน <laughs> แก้คาวครับหัวหน้า มาครับ กับปกติครับ ใส่พวกเครื่องแบบแก้คาวพวกนี่ครับ ไอ้พริกไทยเม็ด ใส่ไป มื้อนี้มากับผู้ช่วยเชฟครับ น้องอิง น้องอิง มานี่ค่ะลูก ผู้ช่วยเชฟ อันนี้พริกไทยตำมันแหลกก่อนครับ พอแหลกก็ใส่นี่ครับ มันมีตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูดใส่ไป เนี่ย บ่ต้องธุรการหลายดอก ผักชีใส่ไปเลย ใส่พี่ นี่ ได้การละ บ่ต้องละเอียดหลายดอกครับ เอา มานี่ สิใส่เครื่องปรุงแล้วครับ บาดนี้ ผู้ช่วยเชฟ อันนี้บ่ โอเค ไปก่อน ใส่ไป บ่ต้องหลายดอก ไอ้ฝาเขียว อ่ะ ผู้ช่วยเชฟ ขอเครื่องปรุงหน่อย จ้า เต้นด้วยลูก เต้นด้วย อันนี้พ่อใหญ่ชู ก็แล้วแต่ผู้มักน้อยมักหลาย ใส่หลายก็หัวบ่โลนดอก มีแต่พระบ่ด้นน่ะ หัวโลน ใส่ไป มานี่ครับ โต้สำคัญมาเลยคือ น้ำมันมันนี่ครับ ใส่ไป ใส่ไปเลย ใช่ไหมผู้ช่วยเชฟ ถูกไหม ทำถูกไหมนี่ ทำถูก ผู้ช่วยเชฟบอกทำถูก นี่ใส่ไปโลดครับ น้ำมันมาม่านี่ครับ ตัวมันใหญ่ก็ใส่เครื่องปรุงไปถุงหนึ่งเลยครับ นี่ครับ แต่ว่ามาม่านี่เราต้องแช่น้ำไว้จังซี่ก่อนเด้อครับนี่ นี่แช่ไว้ เอามือเลยครับ เฮ็ดกินเอง นี่ เอาใส่วัตถุดิบเฮาครับ นี่ อันนี้เป็นหนู หนูบ่แม่นหนูเลี้ยงนะครับ เป็นหนูที่เขาใส่บ่วงได้ ตัวใหญ่ๆครับ หมักไว้ บัดนี้ ไว้มัน ใส่ไว้มันอ่อนแล้วครับ เฮาก็เอามาวางก่อนครับ ใส่หม้อนึ่งนะนี่ นี่ครับ ใส่หม้อนึ่งนะนี่ บ้านใดทางใดคือเฮ็ดนะครับ คอมเมนต์มาแหน่ บัดนี้ก็หนูครับที่เฮาหมักไว้แล้ว มาวางบาดนี้ นี่ หมักไว้แล้วก็วางไว้ บับ อ่ะ ครับ ไปเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด หม้อเฮาค้างไว้อยู่แล้วครับ มาวางไว้เลย อันนี้ก็ไปเป๊กถ่า ไป มาครับ หลังจาก 30 นาทีผ่านไป มาเปิดเบิ่งมันสุกแล้วบ่ นี่ เบิ่งครับ นี่ เอกอาจพอแล้วครับ ปรุง นี่ หนูนึ่งมาม่า เสร็จแล้วครับ